พี่จ๋าพอเริ่มปุ๊บขอให้รักนักแสดงทุกคนนะคะ โอเคเนาะ ของใครของมันเดี๋ยวลืมไว้ก่อนนะ ดูแบบกลมกลืนกันนิดนึงนะโอเคนะ
ได้แต่เราอายแฟนคลับเอง
แต่ก็ซ้อมเต้นนะครับ
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอไม่ใช่พี่
ไม่ได้
เพราะวรรณศิลป์จะเป็นตัวเปลี่ยน มีคนคู่มี มาก็จะดี
นักเรียนช่วยพี่ตบมือด้วยนะคะ โอ้แรงนักเรียน ใช้หมดนะจ๊ะ นี่เลยนะ
ของมันเองนะ
ถ้าเต้นผิดอย่าโกรธนะครับ หลายอาทิตย์ไม่ได้ซ้อมเลยลืม
คิวการเลยนะคะ
ค่ะ
5 4 3
สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดท้อใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวซึมเศร้าทุกคนเราทนกัน โลกคือละครอย่าเอาเลยสุขทุกข์ยังเคยรักเราเป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาลอย่ามัวโศกสันยิ้มสู้มันเป็นไป ฉันสำราญรู้เมื่อบานหัวใจ เรื่องทุกข์ไม่ทำให้ใจ เรา สุขกันจะดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำแต่รอยยิ้มให้พอใจชื่น ชีพเธอดำรง อยู่ยงคงคืน ต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย ฉันสำราญ
แกไม่
เบิกบานดวงใจ
ทำไมแกไม่
ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจ
ให้
เรื่อ สิ่งใดจะดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำหน้าก็ยิ้มนิดพอใจชื่น ชีเธอยังคง อยู่ยงคงคืน ต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย
ที่รักอย่างนี้ละกันรอบนี้ไม่ต้องถ่ายรูปเนาะ
เอาแบบสบายๆ
ขอให้มันดูสนุกนิดนึงละกันเนาะเราเงียบ ใครไม่ถ่ายรูปเต้นเลยนะคะ เอาเลย
พี่ผาถ่ายด้วยเลย
ไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยนะพี่ จริงๆไม่ขึ้นซาวอีกก็ได้นะฮะ
ใครจะกดชัตเตอร์ก็กดตรงนั้นนะไหนๆๆ
เชียงใหม่
แต่ว่ามีนะเมื่อกี้
พี่ผาตัวแทนวันนี้
เนาะเอาแบบสนุกสนานนะคะน่ะ
ได้
เกือบจะดีนะ เนี่ย ไม่โอ๊ย
เห็นภาพเลย
แต่เมื่อกี้มันดู แปลกๆแล้ว สุขกันเถอะเรา ทำไม
คนมาจะนั่งดูอ่ะ
คนนั่งดูอยู่ไง
ไม่ใช่อะกิฟ มีใครเล่นของใส่นักแสดงของเราหรือเปล่า ฉันตลกอ่ะ
ตอนแบบหน้าไม่เห็น
เห็นภาพเลย
ลองกระดังหมดแล้วเนาะ ก็ลากกระเป๋าเหมือนเดิม
ผู้ชายร้องดังๆนะคะผู้หญิงเสียงสูงมาก เดี๋ยวนี้ตาร้องดัง
ขอสนุกเต็มเนาะ รอบสื่อมวลชนผ่านไปแล้วนะคะ เอารอบปกติเนาะ เมื่อกี้รอบเพรส โอเคนะคะ
โอเคพอโชว์ค่ะ
มาเฮเลยนะ
4 3
ตอนนี้สนุก
ไม่เกี่ยวกับเรา